อ่านคอมเมนต์อะไรที่ทำให้เพื่อนๆกล้าคบแฟนฝรั่งทั้งที่มีปัญหาเรื่องภาษาและกล้ายอมเสี่ยงออกต่างประเทศช่วงปิดประเทศ อันนี้เป็นการอ่านคอมเมนต์จากในกลุ่มซึ่งเราชื่นชมเพื่อนๆกลุ่มนี้มาก เพราะว่าคือเราทำท่องเที่ยวมาก่อนไง แล้วเราก็รู้ว่าปัญหาของคนไทยเวลาไปต่างประเทศก็คือปัญหาเรื่องของภาษา แต่ว่าเพื่อนๆกลุ่มนี้เนี่ยเรียกได้ว่ายิ่งกว่าที่เราคิดอีก เอาเป็นว่าเก่งกว่า GoNoGuide เยอะเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างนี้นะ เพราะว่าเขาเนี่ยจะต้องคุยกับแฟนซึ่งเป็นคนต่างชาติ แล้วก็แน่นอนว่าฝรั่งเนี่ยไม่ได้พูดภาษาอังกฤษได้เก่งทุกคนนะ ส่วนใหญ่เขาก็ภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาแม่ บางทีเขาก็อาจจะพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งด้วยก็ได้ ฉะนั้นกลายเป็นว่าเพื่อนๆกลุ่มนี้เนี่ยจะต้องคุยกับแฟนที่เป็นฝรั่งทุกๆวัน ก็จะมีปัญหาทั้งเรื่องของภาษา วัฒนธรรมและอื่นๆ ซึ่งจะต้องพยายามปรับจูนเข้าหากัน โดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเรานึกถึงตอนเราเป็นสมัยก่อนนะ ตอนเรายังวัยรุ่นอะไรอย่างนี้นะ <laughs> ก็คือ เอ่อ เรามักจะเลือกคบแฟนที่เป็นคนใกล้ตัวใช่ไหม เพราะว่าในเรื่องของความอะไรอะไรที่มันคล้ายๆกัน แล้วก็ยังเป็นคนไทยเหมือนกันครับ แต่ว่าเวลาผ่านมาเนี่ย บางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องคู่ชีวิต ซึ่งทำให้ต้องเลิกรากันไปนะครับ แล้วก็ได้หันเหชีวิตของตัวเองมา เพื่อที่จะคบกับคนต่างชาติแทน ซึ่งถือว่านับถือมากเลย กับความกล้าหาญในการที่จะตัดสินใจเรื่องนี้เลยนะ เรียกได้ว่ากล้าหาญมากอ่ะ เพราะว่าคือคนที่ออฟรู้จักเนี่ยนะ คนใกล้ตัวออฟหลายๆคนเนี่ย เขาเองก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคู่ชีวิต แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรใช่ไหม ก็ยังคงทนต่อไปทั้งทั้งที่คนรอบข้างก็ไม่ได้อยากจะให้ทนสักหน่อยหรืออะไรเงี้ย ก็คือสรุปว่าไม่มีโอกาสได้เลือกหนทาง ไม่ใช่ไม่มีโอกาส มีโอกาสแต่ไม่กล้า ตัดสินใจเลือกหนทางชีวิตใหม่ของตัวเอง แล้วก็ยอมจมปลักอยู่กับชีวิตเดิมนั้น ซึ่งมันไม่ได้ดีอะอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือเพื่อนๆกลุ่มแฟนฝรั่งนี่แหละที่เป็นคนที่กล้าเปลี่ยนแปลง ก็เอาเป็นว่านับถือในความกล้าหาญ แล้วก็เราเองอยากจะรู้เหตุผลหลายๆอย่างที่ทำให้เพื่อนกลุ่มนี้เนี่ยตัดสินใจที่จะคบแฟนฝรั่ง แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด ซึ่งประเทศไทยของเราก็ปิดกั้นประชาชนของตัวเอง คนจะออกก็ไม่ได้ห้าม แต่ว่ากลับมาก็นะ ลำบากยากเข็น คนข้างนอกก็ถ้าไม่ได้แต่งงานหรือเป็นมีเอกสารราชการยืนยันกับชาวไทยเนี่ยก็เข้ามาไม่ได้ ฉะนั้นหลายคนก็ต้องยอมเสี่ยงออกนอกประเทศทั้งทั้งที่มีแรงเสียดทานมากมาย แล้วก็กลับมาก็อาจจะมีคนใกล้ๆตัวที่รังเกียจ เพราะว่ากลัวเอาเชื้อโควิดมาติดอีกนะครับ ก็เกริ่นมาเยอะแล้ว นี่คือคำถามของเรานะครับ อะไรที่ทำให้เพื่อนๆกล้าคบแฟนฝรั่งที่อาจจะมีปัญหาเรื่องภาษาวัฒนธรรมและอื่นๆที่คาดไม่ถึง และกล้ายอมเสี่ยงออกต่างประเทศช่วงปิดประเทศ จะขอปิดชื่อก่อนนะครับ ด้วยเหตุผลเรื่องของความเป็นส่วนตัวนะ ก็มีคนมาตอบแล้ว เกี่ยวกับความรัก อ่า โอเค <laughs> ความรักแน่ๆ ความรักชนะทุกอย่างนะครับ ต่อมาเหมือนคู่รักทั่วไปที่เจอปัญหาและก็แก้ไขตามความเข้าใจไปเรื่อยๆ ครับ ก็มีทั้งตอบสั้นตอบยาวนะ ความรักที่มั่นคง และความคิดถึงที่ทนไม่ไหว และมีกรรมร่วมกัน <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า มีกรรมร่วมกันด้วย เดี๋ยวนะ ฝรั่งเขามีเรื่องของกรรมด้วยเหรอ ต่อมาความรักล้วนๆค่ะ อีกอย่างคู่เรายังอายุน้อยมาก แต่อายุไม่ได้เป็นปัญหาถ้ารักและเข้าใจกัน ก็มีแนวโน้มมากขึ้นนะครับ เอ่อ ส่วนใหญ่ที่เราเคยเจอก็คือมีอายุระดับหนึ่งที่เคยผิดหวังกับปัญหาชีวิตมา แล้วก็มาได้พบชีวิตใหม่ ต่อมาความรักล้วนๆค่ะ ความรักความเข้าใจความซื่อสัตย์ทุกอย่างลงตัวหมด อย่างอื่นไม่ใช่ปัญหา ก็ความรักเป็นประเด็นหลักเลยนะครับ แล้วทำไมถึงรักกันได้ล่ะเนี่ย เอ่อ ความรักโชคชะตา การให้เกียรติ ความสม่ำเสมอ และโอกาสดีๆของชีวิตที่ไม่อาจสูญเสียไปต้องสู้ๆค่ะ ต่อมา ความรักที่มากพอจะทำให้เราฟันฝ่าอุปสรรคและสู้กับปัญหาต่างๆไปด้วยกัน ที่ตั้งแต่ออฟมาคลุกคลีอยู่กับเพื่อนๆกลุ่มนี้นะ ออฟรู้สึกได้เลยว่าคือประเทศของเราเนี่ยเขาไม่ได้ค่อยได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ ทั้งทั้งที่ความรักเนี่ยเป็นสิ่งที่เยียวยามนุษย์นะ ให้ยังคงเขาเรียกอะไรมีกำลังใจในการใช้ชีวิต แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์เนี่ยยังคงสืบเผ่าพันธุ์มาได้จนถึงทุกวันนี้นะ แต่ว่าเรากลับมองข้ามทั้งทั้งที่ปัจจุบันเนี่ยประเทศเรากำลังจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ คือหมายความว่าผู้คนไม่ค่อยมีมีบุตรด้วยกันถูกไหม แล้วเรากำลังจะมีคนแก่มากขึ้นในขณะที่มีคนหนุ่มสาวน้อยลง แต่เราก็ยังคงละเลยความสำคัญเรื่องนี้ เราจะกลายเป็นประเทศที่มีแต่คนแก่ที่ไม่รวย เพราะว่าทางประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยฝรั่งหรือญี่ปุ่นก็ตามเนี่ย แก่แล้วเขารวยไง เขามีเงินที่เขาเก็บมาทั้งชีวิตใช่ไหม แต่ว่าของคนไทยเนี่ยแก่แล้วยังไม่รวย แล้วก็ยังไม่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้อีก ต่อมานะครับ รักคำเดียวถ้าไม่รักกันพอนี่คือจบ อ่า พอได้รู้จักกันแล้วมันคลิกค่ะ เติมเต็มกันได้พอดี พอรักแล้วความรู้สึกไว้ใจเห็นอกเห็นใจกัน มันเป็นความรู้สึกนะคะ อ๋อ เริ่มต้นจากความคลิกใช่ไหม นอกจากความรักแล้วก็ความคิดอ่านของเขา ความเป็นผู้ใหญ่ วงเล็บมากกว่าคนเก่าๆที่เคยคบ คนเก่าๆที่เคยคบหมายถึงใครเอ่ย หมายถึงประเทศเดียวกันหรือคนต่างประเทศ ความพยายามและความทุ่มเทที่เดินทางมาหาเราทุกๆ สองถึงสาม เดือน ครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ การที่รักกันแล้วอยู่ห่างกัน แล้วมีโอกาสได้เจอกันแค่ทุกๆ สองถึงสาม เดือนเนี่ย การตัดสินใจแก้ปัญหาตอนที่ทะเลาะกัน ส่วนตัวไม่ค่อยมีปัญหาด้านภาษา ชอบเรียนรู้อยู่แล้ว รวมทั้งที่บ้านก็ไม่ได้ปิดกั้นเรื่องจะคบใคร ส่วนเรื่องกล้ายอมเสี่ยงเนี่ย มองว่าเราป้องกันเต็มที่แล้วอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด ก็หมายถึงโควิดนะ อ่า ใช่ใช่ ความกล้าหาญอีกอย่างหนึ่งของเพื่อนๆกลุ่มนี้คือ ยอมไปเสี่ยงกับโควิด จริงๆในมุมของออฟคือไม่ได้เสี่ยงนะ แต่ว่าคนทั่วไปเขาอาจจะคิดว่าไปเสี่ยงเอาเชื้อโรคมาแพร่อะไรเงี้ย กลายเป็นว่าไม่ได้เป็นห่วงคนไปเสี่ยง แต่เป็นห่วงตัวเองว่าจะติดโควิดตอนที่เขากลับมาอย่างนั้นหรือ ต่อมาความรักและความผูกพันกันความสม่ำเสมอเป็นห่วงกันเห็นใจกัน พร้อมปรับตัวและเรียนรู้แก้ปัญหาไปด้วยกัน ต่อมาความรักล้วนๆไม่มีสิ่งอื่นใดเลยค่ะ อืม อธิบายได้ทุกอย่างเลยนะ แค่คำคำเดียวเท่านั้น ต่อมาเพราะว่ารักเขาแล้วค่ะ อ๋อ อันนี้ อันนี้ เพราะผอชอจุดไทย ตัวย่อของอะไร ไม่เปิดใจให้เพศแบบเรา ห้าห้าห้า ต่อมา ความรักค่ะ และความที่เขาเป็นคนดีสำหรับเรา รู้สึกว่าเวลาคุยกันไปด้วยกันได้ เข้าอกเข้าใจ และอยากมีครอบครัว มีลูกครึ่งหน้าตาน่ารักน่ารักค่ะ เออ ก็แปลกนะ ต่อมา ฝรั่งมีนิสัยที่คนไทยบางคนไม่มี ยอมรับว่ามีความแตกต่างกันเรื่องยากของชีวิตคู่ แต่ถ้าเจอรักแท้เมื่อไหร่ก็คุ้มที่จะเสี่ยงค่ะ อย่าลืมนะว่าเขาก็มีความเสี่ยงนะ เพราะว่าความที่อยู่ไกลกันเนี่ย ก็ต้องมีความกังวลใช่ไหมว่าอีกฝั่งหนึ่งคือ แต่ยังไงยิ่งมาโดนโควิดอีกว่าเราก็ไปไม่ได้ เขาก็มาไม่ได้อีก อะไรอย่างนี้ คือเรียกได้ว่าเป็นการยอมเสี่ยงกับเรื่องของของชีวิตจริงๆอ่ะ อันนี้ยาวนะครับ หัวข้อแรก เรื่องคบแฟนเรียกได้ว่าบังเอิญมากกว่าค่ะ ไม่ได้ตั้งใจจะคบ แต่คุยไปเรื่อยๆ แล้วสิ่งที่ชอบคือทัศนคติที่เปิดกว้างใช้เหตุผลในการคุย อ่าใช่ครับ บางทีเรื่องแบบเนี้ยก็บางคนก็ไม่ได้จงใจนะ แต่ว่ามันเป็นความที่ว่าน่าจะเปิดใจไว้ก่อนมากกว่า เปิดใจไว้แล้วก็มันเป็นโอกาสที่เข้ามาในชีวิตไง หัวข้อที่สอง เรื่องที่กล้ายอมเสี่ยงออกไปนอกประเทศ เรามีสองเหตุผล หนึ่ง โควิด จริงๆแล้วเรามองว่าโควิดเนี่ยคือโรคชนิดหนึ่งที่คล้ายๆไข้หวัด แต่อาจจะมีอาการหนักกว่าขั้นหนึ่ง และระยะเวลารักษาตัวที่นานกว่านิดหน่อย แต่ถ้าไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงอย่างคนอายุเยอะหรือคนที่มีโรคประจำตัว ก็คือโรคที่เป็นแล้วหาย ดังนั้นก็ไม่ได้กังวลในส่วนนี้ ถูกต้องครับ โควิดคือโรคที่แรงกว่าโรคหวัดระดับหนึ่งเท่านั้นเอง แต่มันก็หายได้ สอง เบื่อนโยบายภายในประเทศ เราอยากบินไปหาแฟนนะ แต่ก็คิดหลายๆอย่าง ถ้าไปนู่นแล้วจะกลับไทยขั้นตอนก็ค่อนข้างยุ่งยาก จะได้กลับเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แล้วด้วยความที่ไม่รู้ก็อดคิดถึงพ่อแม่ที่อยู่ไทยไม่ได้ สรุปคืออยากบินออกนอกประเทศค่ะ อยากค่ะ แต่จะดีกว่าถ้าเปิดเที่ยวบินปกติในไทย ครับ ถ้าเกิดไทยไม่ปิดกั้นเที่ยวบินนะ ป่านนี้มีคนไปเยอะแล้วแหละ ต่อมา สำหรับเราคิดว่าผู้ชายต่างชาติชัดเจนดีค่ะ รักก็คือรัก ไม่ชอบคือไม่ชอบ อบอุ่นจริงใจที่สำคัญคือไม่เคยหาเรื่องทะเลาะกัน ถึงแม้ว่าจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องบ้าง แล้วก็เป็น อีโมชันแบบว่าหัวเราะแบบน้ำตาเล็ดนะครับ <laughs> คืออย่างนี้ ออฟคิดว่าคนต่างชาติเนี่ย โดยเฉพาะฝรั่งเนี่ย เขาถูกฝึกในเรื่องของความรับผิดชอบมาตั้งแต่เด็กไง ใช่ไหม ก็คือเราก็คงในฐานะที่ออฟเป็นผู้ชายนะ คนไทยเนี่ยนะ ออฟก็ใจจริงเนี่ย ออฟก็ไม่ได้อยากจะโทษคนผู้ชายด้วยกันเองในประเทศในแง่หนึ่งตรงที่ว่าเขาเองไม่ได้ถูกปลูกฝังเหมือนกับฝรั่งไงใช่ไหม ก็คือในเรื่องของความรับผิดชอบในแง่ต่างๆอ่ะ เรียกได้ว่าไม่ใช่เฉพาะผู้ชายหรอกผู้หญิงด้วยก็เหมือนกันใช่ไหม ก็คือเราไม่ได้ถูกปลูกฝังเรื่องเนี้ย ออฟก็ยังคิดว่าเออเราน่าจะปรับในเรื่องของการเลี้ยงลูกนะ ว่าไม่ให้โอ๋เขามากเกินไป ให้ฝึกให้เขาพึ่งพาตัวเอง แล้วก็มีความรับผิดชอบตั้งแต่เด็กอ่ะ ออฟเชื่อว่าในที่สุดแล้วเนี่ยมันจะดีขึ้นไง ครับต่อมานะครับโอ้อันนี้ชื่อเป็นญี่ปุ่นเลยนะ ภาษาและวัฒนธรรมถ้าไม่คิดว่าเป็นปัญหาก็ไม่เป็นค่ะมันขึ้นอยู่กับคนสองคนว่าเปิดใจยอมรับและพยายามทำความเข้าใจกับมันมากแค่ไหนความรักอย่างเดียวก็ไม่พอค่ะต้องมีความเข้าใจเคารพและให้เกียรติกันและกันถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้ต่อให้คบคนชาติเดียวกันภาษาเดียวกันวัฒนธรรมเดียวกันก็มีปัญหาอยู่ดีใช่ครับนอกจากความรับผิดชอบที่พูดเมื่อกี้แล้วเนี่ยจะต้องมีการให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับซึ่งของเราเหมือนจะไม่ค่อยได้เน้นเรื่องนี้เท่าไหร่ต่อมาความรักและความเอาใจใส่จากเขาและเราค่ะ เคยเจอประสบการณ์ที่ไม่ดีกับผอชอไทยมาเลยเปิดใจไปสายฝอเลยรู้ว่าจริตแบบเราเหมาะกับฝอมากกว่าไทยและคงไม่กลับไปสายไทยอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวนี้มีสายด้วยนะคืออย่างที่บอกนะพอออฟเองก็เป็นคนไทยคือออฟไม่ได้อยากจะโทษเขาแต่เป็นเพราะว่าพวกเราเนี่ยผอชอไทยเนี่ยไม่ได้ถูกปลูกฝังเรื่องนี้มาตั้งแต่เด็กไม่เหมือนกับของฝรั่งเขาอาจจะปลูกฝังทางอ้อมนะเขาคงไม่ได้จงใจหรอกแต่ว่าด้วยเรื่องของแนวทางของเขาไงกลายเป็นว่าเขาก็เลยมีความรับผิดชอบแล้วก็เคารพในเรื่องของของสิทธิ ให้เกียรติกันคือก็ไม่ใช่ทุกคนนะนะฝรั่งก็ไม่ใช่ทุกคนแต่ว่าเชื่อว่าส่วนใหญ่ ต่อมาหลายอย่างที่รวมๆกันแล้วก็คือใช่ต้องฝอจุดเท่านั้น อันดับแรกเลยความรักค่ะที่เหลือคือซื่อสัตย์ใจเย็นอดทนเป็นระเบียบสะอาดเสมอต้นเสมอปลายให้เกียรติมีความเป็นส่วนตัว ต่อมาความรักล้วนๆค่ะ ความแตกต่างที่เข้ากันได้ในหลายๆเรื่องค่ะ ความคิดทัศนคติดีการให้เกียรติซึ่งกันและกันและความซื่อสัตย์ไว้ใจซึ่งผู้ไทย <laughs> อันนี้จงใจป่ะผู้ไทยหลายคนไม่มีต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรมก็ไม่เป็นอุปสรรคค่ะ ชัดเจนตรงไหนคำนั้นแคร์ความรู้สึกเรามีความคิดที่เป็นบวกบลาบลาภาษาวัฒนธรรมปรับจูนระหว่างกลางไม่เอามาเป็นอุปสรรค กฎหมายของไทยเนี่ยก็มองข้ามแต่ว่าของทางนั้นเขาเปิดกว้างไงฉะนั้นก็เขาเรียกว่าเป็นโอกาสนะของเพศที่สามด้วยเหมือนกันที่จะมีคนต่างชาติเข้ามาในชีวิตต่อมาอันนี้ชื่อจีนเลยไม่ต้องปวดหัวกับฝ่ายชายอ่ะต่อมามันคือพรหมลิขิตและเขาก็ไม่แคร์อดีตให้โอกาสเราเริ่มต้นใหม่เขารับสิ่งที่เราเป็นได้เขาช่วยเหลือเรายามที่เราลำบากติดต่อเราด้วยความสม่ำเสมอตั้งแต่รู้จักกันเขาไม่เคยทิ้งวิดีโอคอลกันทุกวันต่อมาเชื่อว่าความรักชนะทุกสิ่งแต่ตอนนี้เหตุผลของการอยู่ร่วมกันและความเหมาะสมชนะความเชื่อค่ะเริ่มถอยแล้วค่ะต่อมาไม่น่าจะเรียกว่ากล้าแต่เขาเข้ามาได้ถูกช่วงเวลาก็เลยลองคุยคุยแรกๆภาษาไม่ดีวงเล็บตอนนี้ก็ยังไม่ได้ดีมากก็เข้าใจผิดกันเรื่อยๆค่อยๆปรับกันเรียนรู้กันไปสุดท้ายใช่ก็อยู่ต่อนานๆถ้าไม่ใช่ก็พอเนี่ยแหละครับความรักก็ชนะอุปสรรคเรื่องของภาษานะซึ่งเป็นเรื่องที่ออฟมักจะได้ยินอยู่บ่อยๆตั้งแต่ทำเรื่องท่องเที่ยวนะต่อมา คนนี้เป็นคนที่แต่งงานไปอยู่ที่นั่นแล้ว ฝรั่งชัดเจนตรงไปตรงมาค่ะ ที่สำคัญคบใครแล้วคบคนเดียวไม่มีเล็กมีน้อย มีปัญหาเรื่องภาษาวัฒนธรรมและเรื่องยิบย่อย ไม่มีปัญหาถ้าเราพร้อมที่จะเปิดใจยอมเรียนรู้ แค่นั้นปัญหาหมดไปค่ะ ต่อมาน้อยคู่ที่จะเจอต่างชาติตัวเป็นๆที่ต่างประเทศ คือหมายถึงว่าส่วนใหญ่นะอ๊อฟก็รู้ว่าเริ่มต้นจากการที่เจอกันที่เว็บเดทหรือว่า มีคนแนะนำทางออนไลน์มาก่อน แล้วก็ค่อยมาเจอตัวกันทีหลัง และคู่เราก็เป็นหนึ่งในนั้น เจอแฟนที่อ๋ออันนี้เจอตัวเป็นๆก่อนเลยนะ เจอแฟนที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่บอสรูมตุรกี อ๋อ ก็คือเป็นคนที่มีโอกาสไปเจอที่ต่างประเทศ เราทำสปาอยู่ที่นั่น เขามา business trip แต่ตอนนั้นเราไม่ทราบว่าเขาเป็นใคร เขาเดินผ่านแค่ eye contact แค่นั้น เราเห็นก็คือเขาสเปคเรา ร่างสูงวัยผู้ใหญ่บุคลิกดี เขาเข้ามาหาเราในสปา ก็ได้ดูกริยาเขาจากภายนอกก็โอ ก่อนเช็คเอาท์เขาก็ให้นามบัตรและเริ่มติดต่อแชทกัน เขาก็มาหาเราอีกครั้งขนาดย้ายไปอันตาเลีย ก็คืออยู่ชายทะเลนะครับ ทางตอนใต้ของตุรกี ความสัมพันธ์ก็พัฒนามาเรื่อยๆ ฝรั่งที่มาหาผู้หญิงก่อนได้ที่ไทยก็คือผ่านจุดพิสูจน์ด่านแรก เขามาหาเราปีแรกปีที่สอง โอ้โห เป็นความรักที่คงทนนะครับ ก็คือสำคัญคือไม่ได้ใจร้อนอะ วาเลนไทน์ทริปและเริ่มทำใบเชิญให้เราไปเยี่ยมเขาที่เยอรมนี ตลอดเวลาที่คบกันสองปีแรก บอกเลยว่ามันยากในการปรับตัวทุกอย่าง เพราะตัวเราไม่เปิดยอมรับมัน คิดไปต่อหรือพอแค่นี้ ตลอดระยะเวลาที่คบกันหกปี โอ้คุยกันทุกวัน พาไปทั้ง Business Trip และ Private Trip ประมาณ ห้าสิบ ประเทศแล้ว ความใกล้ชิดมันช่วยให้เราเรียนรู้นิสัยและปรับเข้าหากันได้มาก จนกลายมาเป็นความผูกพัน ไปหาเขาเพราะเขามาหาเราไม่ได้ ไทยปิดประเทศ เจอประเทศที่สามไม่ได้ เขาเอ็นร้อยหวายขาดเดินไม่ได้อีก หมายถึงว่าเขาจะมาก็ไม่ได้ จะไปเจอกันกลางทางก็ไม่ได้ เพราะว่าเขามีปัญหาเรื่องของสุขภาพอยู่ ก็มีทางเดียวที่เราจะต้องไปนะครับ โชคดีที่เยอรมนีเปิดให้ขอวีซ่าได้ เขาชนะใจเราด้วยความเสมอต้นเสมอปลาย เราชนะใจเขาที่เราก็เป็นสเปคที่เขาชอบอยู่แล้ว บวกกับความที่เราขยันอดทนพัฒนาตัวด้านภาษาอังกฤษ ภาษาเยอรมันเบื้องต้นและเป็นลุคอินเตอร์ เขาจึงบอกว่าเขาภูมิใจในตัวเรามาก ความรักความผูกพันแบบคู่รักที่สไตล์แบบเดียวกันคือเรียบบ้างหรูบ้าง ดูดีอะไรที่ใช่เราก็อยากรักษาและพอใจณจุดนี้ พร้อมเสี่ยงเพื่อไปหาเขาผ่านปัญหามาเยอะจนทำให้เราผ่านมาได้และจะผ่านโควิดนี้ไปให้ได้อย่างมีสติ ข้อคิดโควิดเป็นบททดสอบว่าเขาคือตัวจริงหรือแค่คั่นเวลาที่เราคุ้มค่าที่จะเสี่ยงไหม รักตัวเองอย่างมีสติ ต่อมาความรักทัศนคติให้เกียรติซึ่งกันและกัน ความซื่อสัตย์ใจเย็นสะอาดเจ้าระเบียบที่รักเขาเพราะเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายและเรื่องอื่นๆที่ตามมาไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะ มันเป็นความบังเอิญเพราะเจอคนแรกบนรถไฟ เรากับลูกกำลังจะไปบ้านแม่แฟน วงเล็บตอนนั้นเลิกกับแฟนแล้วแต่พาลูกไปหาย่าอ่าเจอกันก็คุยกันและแลกเฟซกัน และก็คุยกันมาแล้วเขาก็มาหา ตอนนั้นภาษาไม่ดี มีปัญหากันก็ห่างกันไป ก็คิดว่าเดินสายนี้แล้วก็เลยเดินต่อ ก็ดีที่พบคนที่แสนดีที่สุดเข้าใจในครอบครัวของเราและรักครอบครัวของเรา และอีกอย่างเป็นคนรักเดียวใจเดียวและชัดเจนทุกอย่าง นี่แหละครับ ความที่เขาไม่ได้สนใจในอดีตนะ เพราะว่าถ้าเป็นคนประเทศเดียวกันเนี่ยก็ไม่แน่ว่านอกจากว่าจะไม่มีโอกาสได้เจอพบรักใหม่แล้ว ยังจะมีปัญหาอะไรอีกต่ออีกหรือเปล่า ต่อมาอันนี้ยาวนิดนึง คนประเทศไหนก็มนุษย์เหมือนเราค่ะ เราคบกันที่นิสัยใจคอ เราก็ไม่ได้รักฝรั่งทุกคน เหมือนคนที่มีแฟนไทยก็ไม่ได้รักผู้ชายไทยได้ทุกคน เราเคยมีแฟนคนไทยเป็นคนดี แต่เราต้องดูแลเขาตามประสาความเชื่อของไทยที่ผู้หญิงต้องปรนนิบัติดูแลผู้ชาย แต่กับแฟนฝรั่งเขาจะช่วยเราทุกอย่างสลับกันทำอาหาร ถ้าเราทำอาหารเขาจะล้างจาน ถ้าเราล้างห้องน้ำเขาจะดูดฝุ่นถูพื้น เอาผ้าใส่เครื่องเขาจะมาเก็บพับ จะเก็บมาพับ และความที่วัฒนธรรมการเลี้ยงดูที่ต่างกัน เราจะขี้กลัวขี้ระแวงไปหมด เออใช่นี่คือข้อเสียของคนชาติเรานะครับ รวมทั้งตัวพวกเราเองGoNoGuideก็ยังมีนิสัยนี้ติดตัวอยู่ เหมือนมันอยู่ใน ดี เอ็น เอ หรือยังไง แต่เขาจะคอยผลักดันให้เรากล้าลุยกล้าเผชิญโลก แล้วเขาจะไม่หวังให้เราทำอะไรตามใจเขา เขาจะชอบให้เราทำตามใจตัวเอง เราเลยชอบค่ะ แล้วที่เราตัดสินใจมาหาเขา อันนี้เนเธอร์แลนด์นะครับออฟรู้ เพราะต้นเดือนกุมภาประเทศไทยโควิดกำลังระบาด และเขาก็มาหาเราไม่กลัวเลย รอบนี้เราก็เลยคิดว่าเราต้องมาประกอบกับแฟนคือพูดทุกอย่างให้เราสบายใจว่าเขาจะดูแลทุกอย่างให้เราปลอดภัย จะจับมือลุยด้วยกัน เขาจะอยู่เคียงข้างเราทุกขั้นตอนของการดำเนินการ นั่งทำรูปให้เขียนจดหมายแนะนำตัวทำเอกสารด้วยกัน หาข้อมูลด้วยกัน มันทำให้เราผ่านขั้นตอนทุกอย่างมาด้วยความสุขจนมาถึงที่นี่ เขาก็ดูแลเราดีมากๆ เราไม่นั่งรถสาธารณะเลย แต่ไปที่เป็นธรรมชาติ คนน้อยๆ เว้นระยะห่างล้างมือออกกำลังกายก็ไม่มีอะไรน่ากลัวเลยสำหรับเราค่ะ อ่า อันนี้สวีเดนนะครับ ไม่รู้สิคะ รู้สึกคุยถูกคอกว่า บวกเคยโดนคนไทยจีบและแบบ อืม ปากอย่างนี้ระวังโดนต่อยนะ คือไม่ได้เหมารวมว่าชอไทยไม่ดี แต่คนที่มาจีบเราอ่ะไม่ดี คนดีๆเขาก็ไม่เอาเรา แง่ เพราะแฟนนี่ก็ดีทุกคน ภาษาเราไม่ค่อยกังวล เพราะคนที่นี่พูดอังกฤษเก่งมาก ภาษาเราเองก็ค่อนข้างดี เคยเจอคนออสเตรเลียที่สวีเดนแล้วเขาตกใจว่าที่บอกว่ามาจากไทยแลนด์เขาบอกสำเนียงเราเมกันจ๋ามากแต่แบบเพื่อนแฟนบางคนแม่แฟนพูดอิงไม่เก่งเราก็พูดช้าๆให้เขาแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรคุยกันรู้เรื่องบางทีเผลอพูดเร็วก็ต้อง repeat อ่ะเอาเป็นว่าโดยรวมคือรู้สึกสนุกนะครับกับการปรับตัวส่วนที่กล้ายอมมาเพราะความคิดถึงล้วนๆเลยค่ะบวกครั้งหลังสุดที่เจอกันมกราก็คือทะเลาะกันก่อนเขาจะกลับบ้าน เขาก็คงมาที่ไทยใช่ไหมแล้วก็ทะเลาะกันก่อนเขาจะกลับ พอสักพักดีกันเขาก็ชวนไปหาตอนเมษาเราก็กะจะไปง้ออย่างดีวางแผนจะพาไปปารีสแบบเซอร์ไพรส์ สรุปต้อง cancel นี่เลยรีบมาแบบทันทีที่สวีเดนประกาศเปิดเลยค่ะ รีบมาง้อนางก่อนเลยห้าห้าห้า ครับก็จำได้ว่าคนนี้เป็นคนแรกๆเลยนะคือเขาจ้องตั้งแต่ก่อนสวีเดนจะเปิดแล้วอะจ่อไว้แล้วอะพอเปิดปุ๊บขอเลยไปเลย เร็วมาก ต่อมาความคิดส่วนตัวน่าจะโชคชะตาที่ได้มาเจอกันฝรั่งจะไม่แคร์อดีตว่าคุณจะมีลูกไหมผ่านอะไรมาบ้างถ้าจริงใจฝรั่งจะรับได้และช่วยเหลือเราโดยที่เราไม่ต้องรอขอสำหรับภาษาแรกๆก็มีปัญหาบ้างแต่พอคุยกันทุกวันก็เริ่มพัฒนาดีขึ้นค่ะต่อมาพรหมลิขิตมีศีลเสมอกันเลยทำให้ได้มาพบเรียนรู้กันจึงมีความรู้สึกที่ดีให้กันปัญหาเรื่องภาษาวัฒนธรรมหรืออื่นๆจึงไม่มีปัญหามากปรับตัวกันได้ด้วยเหตุคือความเข้าใจความรักความซื่อสัตย์ที่มีให้กันอุปสรรคทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ค่ะ ต่อมาประสบการณ์ที่ผ่านมาความรักของเรากับคนไทยลงเอยไม่ดีเราเลยเปิดใจคบแฟนอังกฤษเรื่องของภาษาวันแรกที่เจอกันสำเนียงอังกฤษทำให้เราฟังไม่ออกเลยกลายเป็น <laughs> ประเทศต้นแบบของภาษาอังกฤษนะครับแต่ว่าดูสำเนียงเขาก็จะรู้นะว่าอาจจะฟังยากนิดนึงมันเหมือนมีอะไรติดอยู่ในลำคออะไรอย่างเงี้ยนะทุกวันนี้เราพูดภาษาอังกฤษผิดตรงไหนเขาจะรีบแก้ให้เราเสมอเคยถามเขาว่าวันทำไมอ่านว่าวันทำไมไม่ใช่เป็นอนนี่คำตอบคือไม่รู้ห้าห้าห้าสิ่งใหม่ความต่างที่เราเป็นครูไม่ค่อยได้เที่ยวไหนมากมายเขาก็จะเล่าและอธิบายจากสิ่งที่เขาบินมาหลายประเทศทำให้เราได้รู้วัฒนธรรมใหม่ๆเปิดใจรับสิ่งต่างๆและแนวความคิดตะวันตก เปลี่ยนความชอบจากเราไม่ดื่มแอลกอฮอล์ตอนนี้คือชอบมากเวลาดินเนอร์ด้วยกัน การอยู่ร่วมกันทะเลาะกันเป็นเรื่องปกติแต่ยังไม่เคยใหญ่โตเพราะเราจะคุยกันเลยว่าอะไรดีชอบไม่ชอบตรงนั้นเราจะคอยบอกเขาถึงการถ่อมตัวประนีประนอมก็คือเอาของไทยให้เขาด้วยนะครับเอาใจเขาใส่ใจเราเสมอเพราะส่วนใหญ่เวลามีปัญหาอะไรเขามักจะดีลตรงนั้นให้จบเลยบางครั้งคำพูดก็ตรงเกินไปหน่อยเราร้องไห้หลายๆครั้งบางทีกับพนักงานเรานี่อายเลยเวลาเขา complain ในวันที่ไม่เข้าใจกันและเจอคำพูดแรงๆก็บอกเขาเสมอหลังจากเราเงียบสักพักว่าเราเสียใจนะที่พูดไม่คำนึงความรู้สึกของเราเขาก็จะขอโทษทันทีจูนเข้าหากันเอาเป็นว่ามีอะไรก็คุยกันได้อะเออไม่ใช่ทะเลาะกันเสร็จแล้วก็คือต้องทนทนกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะ สุดท้ายการที่เราจะออกนอกประเทศไปหาเขายอมรับว่าเสี่ยงมากเพราะเราอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวใหญ่ในบ้านเราอาจจะได้รับเชื้อเข้ามาและติดคนในบ้านแต่เราก็เชื่ออีกนะว่าเราจะป้องกันตัวเองอย่างดีไม่ไปที่พลุกพล่านสวมหน้ากากล้างมือไม่สัมผัสสิ่งที่ไม่จำเป็นความรักทำให้มนุษย์เผชิญความกลัวได้ทุกอย่างอย่างไม่มีขีดจำกัดและแค่โควิดแค่โควิดเราจะออกไปเผชิญและกลับมาไทยให้ได้รู้ว่ามันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดถ้าเป็นไปได้จะกลับมาแบบปลอดเชื้อด้วยอ่านี่คือเฟสถัดไปนะครับเพื่อนๆในกลุ่มตรงนี้เขาก็เพิ่งไปกันมาแล้วก็กำลังจะเริ่มมีคนทยอยกลับนะเดี๋ยวเฟสถัดไปเราจะได้รู้กันว่าคนไปแล้วกลับมาจะยังไงจะติดโควิดอย่างที่คนอื่นเขากลัวไหมถ้ากลับมาแล้วไม่ค่อยมีคนติดนี่ฮาเลยนะแล้วก็ต่อมาเอาใจใส่แค่ความรู้สึกเรายอมรับในสิ่งที่เราเป็นไม่พยายามเปลี่ยนแปลงเรามีความคิดที่เป็นบวกภาษาวัฒนธรรมปรับจูนหาระหว่างกลางที่สำคัญคือเขาทำให้เราสบายใจและมีความสุขในทุกวันค่ะโดยส่วนตัวไม่เคยมีแฟนคนไทยเลยค่ะเลยเปรียบเทียบไม่ได้แต่คนต่างชาติเขาปากตรงกับใจชัดเจนใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆให้ความสำคัญแสดงความรู้สึกตรงไปตรงมาซึ่งคิดว่าเป็นข้อดีมีความเท่าเทียมและมีความเป็นระเบียบสะอาดครับก็ตอนนี้เริ่มจะมีเยอะขึ้นแล้วนะคนที่กระโดดข้ามไปมีแฟนต่างชาติเลยโดยที่ไม่ต้องผ่านความผิดหวังในชีวิตต่อมาเดินสะดุดค่ะล้อเล่นเจอกันที่ทำงานเขามาทำงานที่ประเทศไทยแล้วเราช่วยเป็นล่ามให้เป็นงานประจำอยู่ต่างจังหวัดลูกน้องเขาไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษและมักจะมาแผนกเราเพื่อให้เราช่วยแปลให้แปลไปแปลมากลายเป็นแฟนเฉยเลยจริงๆแล้วเป็นเพราะเขาใส่ใจและจิตใจดีมากเป็นทั้งเพื่อนทั้งแฟนเชื่อมั่นในตัวเรามากกว่าตัวเราเองซะอีกไม่รักไม่ได้แล้วแหละต่อมาคู่กันแล้วไม่แคล้วกันหรอกค่ะยังไงก็ได้พบกันเขามาเช่าบ้านของคุณป้าของเราและลุงฝรั่งเพื่อมาทำงานที่ไทยครั้งแรกที่เจอเขาชอบเลยค่ะความที่ผิวขาวตาฟ้าเขาเราก็บอกกับตัวเองว่าคนนี้แหละชอบมาครึ่งปีแต่ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเพราะเราเก็บอาการตามมารยาทของหญิงไทยจนเขากลับประเทศไปแล้วเราก็ได้แต่เสียใจว่าไม่เคยแสดงตัวว่าชอบเขาจนวันหนึ่งทางผู้ใหญ่ก็บอกว่าจะแนะนำหนุ่มให้รู้จักเพราะเราก็บ้าเรียนจนจะจบโทก็ยังไม่มีใครซึ่งหนุ่มคนนั้นก็คือเขาเอ้ายังรีเทิร์นกลับมาได้โดยบังเอิญอีกนะเราก็ตกใจว่าอะมาได้ไงพีคกว่านั้นคือโดนเขาปฏิเสธจ้าแทนที่เราจะโกรธกับอยากรู้ว่ามีเหตุผลอะไรที่ปฏิเสธเลยมานั่งเคลียร์คุยกันชุดใหญ่ไฟกระพริบถึงตีสามถึงได้รู้ว่าผมเป็นวิศวะต้องไปทำงานหลายประเทศไม่ค่อยได้อยู่บ้านคุณก็คงจะรอผมไม่ได้เหมือนแฟนเก่าผมอ๋อเคยผิดหวังมาแล้วจากนั้นวันนั้นจนถึงวันนี้เข้าปีที่สามก็เห็นว่ายังรักกันดีนะตอนนี้กำลังจะไปรับเล่มคืนจากสถานทูตแล้วไม่รู้ว่าผลออกมาเริงร่าหรือร่ำไห้รู้สึกจะเป็นฟินแลนด์นะเออตอนนี้ก็ยังมีอุปสรรคทดสอบอยู่นะสำหรับทีมฟินแลนด์แต่เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่มีความรักระยะไกลที่ก้าวผ่านความกลัวมาได้การถูกปฏิเสธไม่ได้หมายความว่าจะทำให้ทุกอย่างจบลงอาจจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากก็ได้ค่ะก็คงเตรียมใจในการโดนปฏิเสธจากสถานทูตไว้อยู่แล้วนะครับฟินแลนด์ตอนช่วงนี้จะมีปัญหาอยู่นะเกี่ยวกับเรื่องของข้อจุกจิกของสถานทูตนะครับเรื่องของคนนี้เอาไปทำละครได้นะ ต่อมาแฟนคนไทยของเรามีเงื่อนไขเยอะค่ะต้องหุ่นแบบนี้ผมแบบนั้นเราเลยปล่อยให้เขามีแฟนสวยๆไปค่ะเอ่อดูจากนามสกุลแล้วน่าจะแต่งงานแล้วหรือเปล่าหมายถึงว่านามสกุลเป็นต่างชาติไปแล้วนะคนนี้แต่แฟนคนนี้ชอบเราที่เราเป็นเราไม่แต่งหน้ายังบอกว่าสวยถึงแม้ภาษาอาจจะมีต้องเปิดดิกบ้างแต่เราพัฒนาได้ช่วงปีแรกถอดใจเหมือนกันค่ะเพราะคิดถึงมากแต่เขาย้ำว่าจะไม่ยอมแพ้ย้ำเสมอว่ารักและการกระทำของเขาก็รักและให้เกียรติเราและครอบครัวเราไม่เปลี่ยนแปลงแต่ก่อนกังวลไม่อยากจะไปอยู่ประเทศเขาแต่โควิดทำให้ห่างกันนานมากขึ้นเลยคิดว่าจะย้ายไปแล้วค่ะหลังจากผัดวันประกันพรุ่งมานานหลายปีต่อมาไม่เคยคิดอยู่ในหัวเลยเรื่องหาแฟนฝรั่งไม่อยากจะย่างกรายเข้ามาในกลุ่มที่ของคนที่มีแฟนต่างชาติเลยเคยคิดอคติและสงสัยเวลาเห็นคนอื่นมีแฟนฝรั่งเช่นกันอยู่ไปอยู่มามีแต่ฝรั่งมาจีบหนุ่มคนไทยไม่เคยเหลียวแลปล่อยให้โสดมาสี่สิบปีฝรั่งเจอคุยกันไม่นานขอเป็นแฟนเฉยเลยจบฝรั่งเทคพ้นเลย <laughs> บางทีก็เกี่ยวกับดวงเออไม่ใช่ที่มันเกี่ยวกับว่าเราก็เองก็เปิดใจด้วยเหมือนกันนะ เขาก็พูดซ้ำอีกว่าฝรั่งงงเลยว่าเธอเป็นโสดมาได้ไงสี่สิบปีไม่เคยมีแฟนมาก่อนเลยบอกเขาไปว่า I'm not Thai guy taste คือประเทศเราก็เคยมีเพลงใช่ไหมสามสิบยังแจ๋วเนี่ยมันเป็นการสื่อว่าอ๋อถ้าเกินสามสิบคือไม่แจ๋วแล้วหรือยังไงหรืออะไรเงี้ยซึ่งมันบางทีวัฒนธรรมมันก็เป็นส่วนนะคนเดิมนะบางครั้งแอบนึกเกลียดชายไทยเรื่องเยอะคนดีๆหายไปไหนหมดครับตอนนี้ขอเป็นคนสุดท้ายจริงๆยังเหลืออีกพอสมเยอะพอสมควรเลยนะนี่ ความตื่นเต้นท้าทายความเสี่ยงความกล้าความซื่อสัตย์ความอดทนในระยะทางและเวลาทุกอย่างมันถูกกำหนดเอาไว้ที่จะอยากรู้และอยากดูศึกษานิสัยวัฒนธรรมโดยส่วนตัวทั้งเราและแฟนเราต่างไม่เคยคบชาวต่างชาติเลยนี่เป็นครั้งแรกของพวกเราแต่เมื่อคุณมั่นใจที่จะคบชาวต่างชาติเป็นแฟนแล้วก็ขอให้เดินหน้าต่อไปจะคบชาติไหนก็แล้วแต่ถ้าคบแล้วมีความสุขสักอย่างอย่าได้แคร์ทว่าเมื่อคุณมีแฟนต่างชาติคุณย่อมถูกคนรอบข้างพูดถึงบ้างซึ่งแน่แหละว่าต้องทำใจว่าการพูดถึงนั้นมีหลายอย่างทั้งบวกและลบความแน่นอนคือสิ่งที่ไม่แน่นอนทุกอย่างอยู่บนความเสี่ยงตลอดเวลารู้ว่าเสี่ยงแต่ก็คงต้องลองอะไรที่ทำแล้วดีมีความสุขก็ทำกันต่อไป รักกันอยู่ที่ใจทำวันต่อวันให้มีความสุขถ้าคิดจะเสี่ยงก็คิดและวางแผนให้ดีและรอบคอบก้าวต่อไปชีวิตคู่เราขึ้นอยู่กับเราใช้มันซะอืมอันนี้เป็นการให้คติที่ดีมากนะครับ อ่ะอีกสักคนหนึ่งอันนี้น่าจะอายุพอสมควรนะเอ่อขอเม้นด้วยคนค่ะชีวิตนี้พี่ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมายคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตก็คิดว่าใช่แต่มันก็ไม่ใช่เหนื่อยท้อเนี่ยบางทีเราก็ผิดหวังมาเยอะแยะเกือบจะถอดใจใช่ไหมเหนื่อยท้อที่จะค้นหาคนดีๆในเว็บเดทมีวันหนึ่งก่อนนั่งสมาธิลองเอ่ยขอจักรวาลว่าให้นำพาคนดีมีศีลเสมอกันมาให้ด้วยและมันก็เกิดขึ้นจริงดังสายฟ้าฟาดตัวเขาเองก็บอกแบบเดียวกันพี่เลยคิดว่าจักรวาลนำพาคนที่ใช่มาให้แล้วและในชีวิตจริงคบมาปีกับหนึ่งเดือนเดทกันสองหน รอวีซ่าไปสวิสช่วงเวลานี้สวิสเขาก็ปิดกั้นเหมือนกันนะเพราะว่าไทยไม่เปิดเที่ยวบินพาณิชย์น่ะก็คนนี้ก็ยังมีบททดสอบต่ออีก ช่วงเวลาที่ได้พบกันเขาเป็นคนดีคิดว่าเขาจะดูแลเราได้รักเราและเวลาสั้นๆเรามีความรู้สึกได้ถึงความจริงใจเหตุนี้เองที่ทำให้เราไม่เคยกลัวกับอุปสรรคใดๆเลยสู้เพื่อคนที่เรารักและสู้เพื่อวันหนึ่งเราจะทำให้โลกได้รับรู้ว่าไม่มีอะไรมาทำลายความรักได้สู้ต่อไปค่ะครับก็สุดท้ายนี้นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนของชีวิตก็ตามนะครับถ้าเราเปิดใจนะก็ยังมีโอกาสเข้ามาในชีวิตของเราเสมอเลย ไม่ใช่ว่าเคยได้ยินไหมไหมบางคนก็แบบพออายุเยอะแล้วก็คือคิดว่าตัวเองเนี่ยหมดโอกาสในชีวิตไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นเพราะว่าเราเนี่ยตัดสินใจจะหยุดเดินเองใช่ไหมครับเราตัดสินใจจะจมปลักกับชีวิตที่ที่เราคิดว่ามันไม่ดีอ่ะก็คือไม่ก้าวไปข้างหน้าไม่เปิดใจไม่ยอมรับใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับแล้วก็การที่คนในประเทศเนี่ยเขายังคงปิดใจกับเรื่องของการมีแฟนต่างชาติหรืออะไรอย่างนี้นะซึ่งออฟคิดว่ามันปิดกั้นไม่ได้หรอกอนาคตเนี่ยก็จะเจอเยอะขึ้นเรื่อยๆนะเราอาจจะเห็นในหนังมาแล้วใช่ไหมว่าเอ่อชื่อไทยแต่นามสกุลต่างชาติหรือหรืออาจจะไม่ใช่ไทยก็ได้อ้าวชื่อญี่ปุ่นนามสกุลต่างชาติชื่อฝรั่งนามสกุลญี่ปุ่นหรือว่าอื่นๆอีกมากมายอ่ะซึ่งเอาเป็นว่าออฟเชื่อว่าอนาคตเนี่ยคนทั้งโลกเนี่ยมันจะไม่มีคำว่าเชื้อชาติจะผสมสารพัดเชื้อชาติซะจนไม่ต้องมานั่งถามแล้วว่ามาจากประเทศอะไรเพราะว่า มันไม่ต้องมีประเทศแล้วอะคือออฟเชื่อว่าอนาคตจะเป็นแบบนั้นนะซึ่งเราปิดกั้นไม่ได้ครับเราควรจะเปิดใจนะสำหรับคนที่ยังปิดอยู่นะครับครับก็วันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยที่มาให้ประสบการณ์กับเราแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนมีประสบการณ์ของตัวเองนะก็สามารถแชร์กันในนี้ได้นะครับครับเผื่อเราก็วันดีคืนดีเราก็อาจจะวนกลับมาอีกรอบนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มาแชร์ทีหลังนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับฟังนะครับ